Cross Section คืออะไร มีความสำคัญอย่างไร แล้วทำไมทางผู้จำหน่ายต้องถามหา Cross Section ก่อนเสนอราคาทุกครั้ง ติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ Cross Section ก็คือหน้าตัดของซีลยางที่ผ่านการผลิตด้วยกระบวนการ Extrusion Process ค่ะ ซึ่งก็คือส่วนนี้ค่ะ อะอะไม่ใช่ อืม ถูกต้อง ตรงส่วนนี้ค่ะ ซึ่ง Cross Section ของซีลยางนั้นจะเป็นตัวบอกรูปร่าง ดีเทลต่างๆ รวมถึงขนาดของซีลยางด้วยค่ะ ซึ่ง Cross Section หรือหน้าตัดของซีลยางนั้น ก็จะเป็นตัวช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ในการเปรียบเทียบหารุ่นซีลยางที่ต้องการ หรือสั่งผลิตซีลยางค่ะ ทั้งนี้คุณสามารถเปรียบเทียบซีลยางหน้าตัดต่างๆ ได้บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ไทย โกลบอล โปรดักส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ซึ่งเรามีซีลยางหลากหลายรูปแบบให้คุณได้เลือกใช้งานค่ะ มีทั้งพร้อมจะส่งและมีบริการรับผลิตตามแบบสเปคการใช้งานของคุณด้วยค่ะ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยาง สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ Alpha Seal ผ่านช่องทาง Live Check Out at PTIGlobal หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สาม เก้า เก้า ห้า หก เราพบกันใหม่ อี พี ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยาง กล้วย พีชัยกรุ๊ป Marketing Engineer